เทพธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ตาดังก็ทุดหัวสาวเจ้าก็สอนอ หากจำคือหน้าแม่พอ
มาแล้วค่ะ
น้องที่ยังง
เดี๋ยวก็ขึ้นมาค่ะ
ระวังสักวันไม่คนที่หา ไม่มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตที่กว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะทำเก็บไว้หมอ สามยามนั้นสิ่งใดที่มี บอกกับว่าฝันมองทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนแก่เต็มมี ขอเพียงได้อยู่ในวง ขอเอาความรัก ออกยัง เหมือนฟ้า ที่ให้พ่อพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ใจ ของยืนงงพ่อหัวหน้าวง เขาวงหมอลำหัวหน้าเป็นทางกีฬาหมอลำพอลองได้บอก ไปพอได้ พอได้บ่เก่งกลางเลย บ่คิดว่าพ่อ สิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนความก่อนลำ เดียวที่ เอฟ ซี ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะไว้พรสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ชาวขอนแก่นทุกคนนะจ๊ะ ลอยซอยกันลองเด้อแม่เด้อ หอบเอาความฝัน ออกอยู่หลัง หานเมื่อกันฟ้า บันดาล เอาล้อมา ส่ง ให้ได้พ่อพ่อ กับพ่อผู้ จึงดีใจ พอยืนงง หัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาหมอลำลองได้บ่ ไปพอได้ พอที่ว่าบ่เก่งลางสวยลาง บ่ขึ้นมาพอสิแม่ตาเล็กน้อยตาดำเรียนร้องเรียนทอดก่อนลำขึ้นมาลำเทียมนี้ เอฟซี น้องสาว อยากลงจากเป็นลูกสาวใส่เชียร์หลานสาว หอบฝัน มาลำหา เดี๋ยวก็มุนสวัสดีค่ะ ผู้ใดผู้เพื่อคนผู้มันยังแก่แม่เด้อ เอา ว่าจะเอาเรื่องได้อีกโหลดปุ๊บปั๊บโหลดน้องเมียน้อง ฮัลโหล ฮัลโหล
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮัลโหล ว้าย เป็นบริน้ำ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอเสียง เอฟ ซี สาวหน่อยดังๆแม่จ้า โถ แม่คือตัวจริงบ่ล่ะคือตัวจริงบ่นี่คือตัวปลอม ตอนนี้เริ่มสับสนแล้วเริ่มสับสนในการทางของมางานนี่แหละค่ะ มาทางมาได้แม่ ปกติเขามาทางใหญ่เนี่ยจากกิโลกับหากิโลเนาะแต่มาทางละโอ้ย แบบเสื้อไผ่แห้ง มาแต่มาพอทางขยะเถื่อน ทางว่าของศิลปินจังไดมาทางขยะยังไง ขอบคุณค่ะแม่บอกยอกันในจันน้อยเนาะจ้าเนาะ อ๋อแม่มาจากบ้านน้องแซมมาแรงไปบ่ค่ะแม่มาแรงไปบ่ บ้านน้องไผ่ น้องนี่น้องบอกเติมน้องให้เพิ่นบอกบ้านไผ่เห็นบ่ อืมแม่ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
และขอเสียงนะคะปรบมือดังๆให้กับน้องอุ๋งอิ๋งของเราด้วยค่ะ ทักทายสาวน้อยของเรา นี่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะคะเอ็นดู ลูกสาวหล่านะน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะ
มืออื่นล่ะเรียนได้ใช้ก่อน โอ้กอง มาน้องเรียนบ่ เรื่องหมดคิวงานเนี่ย ฉันดอกนี่สิล่ะเดี๋ยวนั้นก็ลืมลืมหอดคนสิมานำเด้บัดนี้
อะไรนะคะแม่
ขอบคุณค่ะ
เออ ออปลิงดาวแน่ อ้าวติดตามติดตาม เอฟ ซี ไปทุกที่ทั่วแดนไทย ไปไหมไปไปทั่วแดนไทยดิ ไป ไป มามา เดี๋ยวให้แม่ๆกับน้องได้ทักทายกันสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราได้พูดคุยกัน แล้วก็นอกจากวันนี้ที่น้องอุ๋งอิ๋งจะมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง
หลาสวยบ่คะ หลาสวยจดหนึ่งให้ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งมามอบโชคด้วย
กดเลขหนึ่งให้ได้ค่ะ
เปิดตื่นไหม
จักหน่อยก่อนอะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะแม่ค่ะ น่ารักกัน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งของเราเอาเจ้าตัวน้อยนี่ เมื่อกี้เพิ่งได้รางวัลไปนี่เอาของขวัญมาให้พี่อุ๋งอิ๋งด้วยน่ารักที่สุดเลยอะ ทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะลูกน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยของเราวันนี้มาถึงขอนแก่นเป็นยังไงบ้างคะมาเจอพ่อพ่อแม่แม่ชาวขอนแก่น
สวัสดีค่ะ โอ้ดีใจค่ะดีใจที่ได้มา
มาบ่อยไหมลูก
ขอนแก่นบ่ค่ะปกติหนูก็มามาดูอยู่ค่ะแต่ว่า คือบ่ได้มาแบบนี้นะคะส่วนมากสิมาแบบ คอนเสิร์ตใหญ่จังซี้ค่ะแบบ
ไม่ไม่ได้แบบว่าเจอกันใกล้ๆแบบนี้ใช่ไหมคะวันนี้มาถึงขอนแก่นลูกสาวหล่าดีใจขนเพลงเพราะๆมาเพียบค่ะแต่ว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยลูกสาวหล่าอย่างของเราเนี่ยยังเป็นตัวแทนของเถ้าแก่น้อยนะคะที่
เป็นวงสาวน้อยใหญ่ๆแม่น
on tour อย่างที่น้องเบนบอกไปตอนต้นเราไปทั้งโคราชอุดรร้อยเอ็ดอุบลและอาทิตย์ที่แล้วระยองมาอาทิตย์นี้ขอนแก่นนะคะน้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวแทนที่เถ้าแก่น้อยเนี่ยตั้งใจเลือกที่จะได้เผยแพร่ความไพเราะทางวัฒนธรรมของเสียงเพลงเพราะๆแล้วก็ความสวยหนูรู้สึกยังไงบ้างที่เถ้าแก่น้อยเลือกหนูเป็นตัวแทน on tour ไปด้วยกัน
ดีใจค่ะดีใจแล้วก็จะบอกให้ว่า ลากินจนว่าตอนนี้ลาบวมขึ้นแล้วเพียงน้อย
เป็นเพราะอย่างคะลูก
เป็นเพราะว่ากินแล้วมันแซ่บค่ะ
มันแซ่บนี่ มันแซ่บก็เลยบวมนิดๆหน่อยๆปกติหนูกินสาหร่ายเถ้าแก่น้อยกับอะไร
ส่วนมากก็สิกินกับมาม่าแล้วก็
อ่า
แล้วก็แบบอาหารทั่วไปจั่งซี้
ส้มตำไหม อ่าแซ่บบอก
แซ่บ
ระหว่างสาหร่ายกับอุ๋งอิ๋งใครแซ่บกว่ากัน
เลือกบ่ได้
เลือกก็ได้ ให้ทั้งสองเนาะให้ทั้งอุ๋งอิ๋งให้ทั้งสาหร่ายเลยนะคะวันนี้เนี่ยนอกจากที่น้องจะมามอบเสียงเพลงเพราะๆให้ฟังแล้วอย่างที่เป็นบอกไปค่ะเดี๋ยวจะมีการจับแจกรางวัลด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะได้จับแจก